แต่เอว สะโพก เส้น หน้าขาเนี่ยหน้าตามลงไปเนี่ยปวดหมดเลย
ค่ะ
ปวดลงปวดลง
ค่ะ
จากคนเดินไม่ได้5 เมตรเนี่ยแล้วเดินได้1 กิโลไปกลับได้สบาย
ผลลัพธ์ที่ว่าสามารถเดิน
ถ้าฉันจะไม่กินตัวนี้ฉันจะเดินไม่ได้แล้วอ่ะ ถ้าดักเพชรมันไม่เหยียดมันเจ็บมากเลยมันเจ็บจน
แม่รู้สึกได้เลยเนาะว่ามัน
น้ำตาไหลมันปวดจนน้ำตาไหลเหมือนกันนะนี่เบา
มันเบาตัว อันนี้คือตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่นะแม่ที่แม่เห็นผลแบบนี้
เห็นผลเลยกินไม่ถึง3 ซองแล้วว่ามันดีขึ้นเลย
ปวดไปเลยปวด
ปวด
บ่อ่อนแรงแต่มันปวดหลาย
ปวดหลาย
ใช้งานบ่ได้
มันคือมันตึงหน้าขาล้าวลงมาเลยใช่ไหมแม่
ตามตึงเนี่ยนาขานี่เขาติงคิงมาได้เนี่ยปั๊บปั๊บเนี่ยมันสิแตกออกจากกันเนี่ยเจ็บมันสิแตกออกจากกันขาเนี่ย
ค่ะ มัน อ๋อค่ะ
แอว
มันล้าวลงไปตามขามา
ไปจำศีลไปอะไรก็จนนั่งพับเพียบไม่ได้ขัดสมาธิก็ไม่ได้อะลูกแม่ก็นั่งเหยียดขานั่งหลังๆแล้วก็เหยียดขาเอา
เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะคุณแม่
ชัดเจนจ้ะเบาเลยแหละลุกนั่งแต่ก่อนขัดสมาธิก็ไม่ได้นั่งก็เหยียดขาขึ้นบันไดนี่ก็คานขึ้นแล้วก็คานลงอะถัดลง
อ่า อ่า อ๋อ
กดเลยปรากฏว่าเห็นเพิ่นสัมภาษณ์หลวงพ่อ
อืม
สะก่อนผมเนี่ยพ่อเนี่ยสิบ่เสียแนวมื้อนี้
ครับผม
พ่อนี่มั่นใจว่าจัดฉาก 100% ซุ้มขายยาขายหยังเนี่ย
อืม ครับผม
บาดนี้ก็เลยเห็นหลวงพ่อนั่นเว้า
เพราะว่าเรา อ๋อ
อยู่ในโทรศัพท์น่ะ
ครับ
เราว่าเรายางบ่ได้มาหลายเดือน บาดนี้เราว่าเรายางกลับไปมาได้เป็นโล ก็เลยถามลูกถามเต้า
ครับผม
พ่อเสียแล้วล่ะคันพระพูดว่าสะดอก
อ๋อครับ
สั่งให้พ่อซะว่าสะดอก
ก็ลองสั่งมาทานดูคุณพ่อสั่งไปกี่กล่องครับตอนนั้น
พ่อ สั่งไป3 กล่อง
อืม
ก็รออยู่2 มื้อก็ได้ยามากกันแล้วยามมื้อเช้ากินข้าวแล้วก็เลยกิน
ครับ
กินแล้วก็ บ่ออกไปเลี้ยงขั้วน้ำยายก็นอนเล่นอยู่นี่ละ
ครับ
รู้สึกว่าคือยังมันมือออกเนี่ยมองเขาจะเขาปวดเนี่ย
เหมือนเส้นมันคลายออกใช่ไหมครับพ่อ
บาดนี้ตื่นเช้ามาเอามือมาลูบสะโพกลูบได้บายได้ สะโพกเนี่ย
ไม่เจ็บเหมือนเดิม
บ่เก็บแต่ว่าอาการมูนี่ยังเข่งยังตึงอยู่
อืมเพราะว่าเพิ่งเป็นวันแรกใช่ไหมครับ
กินซองแรกอะ
อืมคุณพ่อเห็นผลตั้งแต่ซองแรกเลยใช่ไหม
ซองแรกเลย
ทานก่อนเข้านอน
บ่ทานมื้อเช้า
ลูก อ๋อตอนเช้า
หลังอาหาร
อืม ถูกต้องครับพ่อหลังอาหารเช้า
บาดนี้ เมื่อกินซองแรกนอนลาบเนี่ยนอนได้ประมาณเที่ยงคืน
ครับ
มีอาการขึ้นมาอีกเลยขึ้นนอนเปคือเขา
อืม
บาดคืนที่สองมาล่อมึงอีกบาดนี้นอนพื้นราบสอดแจ้งได้เลยเท่าดูนี่เลย
อ๋อก็คือ
เดี๋ยวนี้นอนพื้นราบได้แล้ว
นอนพื้นได้ปกติเลยเหมือนที่เราเคยนอนมา
เหมือนกันที่นอนมา
นะครับ อ๋อได้ครับคุณพ่อ
แล้ววันนี้ก็ขึ้นขับรถไปไถดินได้แล้ว20 กว่าไรแล้ว
อ๋อรถไถจอดอยู่ตรงนี้เลยนะครับทำสวน
ไปไถรับจ้าง
นะครับ
อันเนี้ยอาตมาก็รักษาจังเลยไม่มีรู้เรื่อง
ค่ะ
ปวดหายปวด แล้วก็เป็นอีก
ค่ะ
หมดฤทธิ์ยาก็เป็นอีกอย่างนั้นแหละ
สุดท้ายมาจบที่ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะ
จ้าสุดท้ายมาจบที่นี่แหละ คลิปนี้ลงไปคนรู้จักอาตมาเยอะนะ รู้จักอาตมาเยอะเลยทีเดียวถ้า ถ้าใครเห็นแล้วก็เป็นโรคนี้แล้วก็จงเชื่อเถอะว่า ภายใน3 กล่องเนี่ยรู้เรื่อง
จ้ะค่ะ
ไม่กินอย่างอื่นแล้วอย่างอื่นกินมาหมดแล้ว กัดกระเพาะจนเข้าโรงพยาบาล
<laughs>
3-4 เที่ยวแล้ว
ค่ะไม่มีผลข้างเคียง
แต่อาตมารับรองด้วยเกียรติ ของพระองค์หนึ่งนะ ว่า อันนี้เขาไม่ได้จ้างมาไม่ได้วานมาไม่รู้ว่าอะไรเพราะว่าเราใช้ดีบูนนี้มาประมาณ
9 กล่อง
9 กล่อง10 12 กล่องละ
12 กล่อง
ใกล้จะหมด12 กล่องละ
ค่ะ
ก็ดีขึ้นเดินได้ประมาณกิโลนึงแล้วไปกลับ
ไม่ได้ถูกว่าจ้างไม่ได้เป็นหน้าม้า
ไม่ จะเป็นได้ยังไงคนขายอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อาตมาอยู่นี่ เขาขอสัมภาษณ์ก็ขอมาเลยให้ความจริงได้เพราะว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องความจริง
จ้า
อาตมาไม่จนพอที่จะต้องไปรับจ้างหรอกพระรับจ้างได้ที่ไหนแล้ว
แล้วก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยหลวงตามีอาการปวดบริเวณไหนเจ้าคะ
ปวดตั้งแต่เอว สะโพก เส้น หน้าขาเนี่ยตามลงไปเนี่ยปวดหมดเลย
ค่ะ
ทำงานหนักก็ไม่ได้กวาดยักย้ายยังไม่ได้เลย
เจ้าค่ะ
เพราะว่ามันเป็นมานานแล้วถึง6
มัน
ปีแล้วเนี่ย
จ้า ลองทานผลิตภัณฑ์มาหลายตัวแล้วก็ไม่เห็นผลลัพธ์ใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่มี
ไม่เห็นผลลัพธ์นะคะ แล้วก็ได้ตัดสินใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราไปนะคะแล้วก็หลังจากทานแล้วก็มีอาการดีขึ้นแบบไหนบ้างเจ้าคะ
พอกินไป กล่องแรกมันมี5 ซอง
ค่ะ
ก็ฉันไป3 ซองก็รู้สึกว่ามันปวดขึ้นปวดขึ้นปวดขึ้นจนหมด5 ซอง แล้วมันก็เบาปวดลงปวดลงปวดลง
ค่ะ
จากคนเดินไม่ได้5 เมตรเนี่ยแล้วเดินได้1 กิโลไปกลับได้สบาย
ผลลัพธ์ที่ว่าสามารถเดินแบบว่าไปได้เป็นกิโลได้ไม่อ่อนไม่เมื่อยเหมือนเดิมใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่เหมือนเดิมไม่ปวดเหมือนเดิม
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่ไปได้แค่ สลานก็พักผ่อนแล้วต้องพัก
ค่ะ
ครึ่งทางแล้ว
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ไปได้สบายรวดเดียว ยืนนี่ยืนรับบาตรนี่ตูดจะห้อยเลยเส้นมันดึง
จ้า ค่ะ
รู้สึกว่ากินยาดีบูนี่เข้าไปแล้วมันก็ อาการเหล่านี้มันก็ค่อยๆคลายไปหายไปเรื่อยๆ จะหายแวบไปเหมือนเทวดาไม่ใช่อะ
ค่ะ
มันก็ต้องลงทุนกันหน่อยนะ ถ้าจะผ่านี่ก็โทษทีเถอะผ่า2
ค่ะ
เที่ยวยังไม่หายเลย
ค่ะ
เพราะว่าน้องชายก็ผ่าน้องสาวก็ผ่า นะ
ดู
เออ
ก็ดูมานานแล้วแหละแต่ก็ไม่กล้าซื้อกินสักที
เออ
มันปวดซื้อแต่อะไรของเป็นกระปุกอะไรเนี่ยนะปุกละพัน 2,000ก็ซื้อแต่ว่าไม่ได้ผลเลย
เออทานมาหลายยี่ห้อแล้ว
แม่ก็เลยตัดใจอ่ะแพงก็ซื้อดีบูนนี่แหละลองดูเห็นรีวิว
อ๋อเห็นรีวิวเหมือนกันกับแม่เนาะ
เยอะ
เห็นรีวิวเยอะก็เลยตัดสินใจ
ซื้อมากินกล่องเลยปวดหลังก็หายแม่ปวดกระเบนเน็บเนี่ย
ค่ะ อืมอืม
ปวดมากปวดจนร้องไห้ ปวดกระเบนเน็บมันพลิกตัวไม่ได้ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่แม่เป็นกระดูกทับเส้น
มันรั้งเหรอฮะ อืมค่ะ
ปวดมากปวดมันจะแยกกระดูกออกจากกันให้ได้ปวด
อืมจ้ะ แล้ว
แล้วก็มาปวดทนไม่ได้นอนก็นอนไม่ได้
กลางคืนก็นอนไม่หลับแล้วแม่
นอนไม่หลับต้องลุกขึ้นมานั่ง
อ๋อ ค่ะ
นั่งก็นั่งตรงไม่ได้ก็ต้องนั่งงอหลัง
อ๋อค่ะ
มาซื้อกินกล่องหนึ่ง
คือ
กินกล่องแรกรู้สึกว่าตรงนี้มันเอาดีขึ้นเราเลยขยับตัวได้พลิกตัวได้แต่ก่อนจะไปไหนก็จะลุกขึ้นก็ต้องหาอะไรดึงหรือไม่ก็ต้องคนดึง
อืม จ้ะ
ลูกสาวก็ดึงคอยดึงแม่ยืน
ช่วย ช่วยยืนก่อน
ของเขา เดินในดังคุกคักคุกคัก
เออมีเสียงดัง
เสียงดังเลยเหมือนมันจะรุดออก
ค่ะ เออ
ก็เขาก็ซื้อไม้จักระเท่ามาให้อยู่
มีไม้เท้าด้วย
ไม้เท้า1,000 กว่าบาทนะก็ซื้อมาเดินให้หัดเดินก็
เออ เออ
ไม้เท้าก็ไปได้แค่เลาะๆเนี่ยเนาะ
เออ
แม่ก็เลยเอาซื้อเอากินนี้กล่องนึงจะให้ลูกสั่งแม่สั่งไม่เป็นหรอกว่าก่อนให้ลูกสั่ง
เออ จ้ะให้เขาโทรสั่งให้เนาะ เพิ่มมาอีกกล่องนึงทีนี้
เพิ่มไม่กล่องนึงกินอ่ะกล่องนึงรู้สึกโอ้หายรู้สึกดีขึ้นมากเลยดีขึ้นแม่ก็เอ้า
อืม อืมอืม จ้ะ
กินเรื่อยๆดูที่กิน 4 กล่องตัดสินใจกินสี่ห้องคงห้องเข่าตอนนี้ข้อคือไม่มีปวดเลย
โอ้โหสุดยอดมากตอนนี้ตามหัวเข่าก็ไม่มีเสียงดังกรอบแกรบไม่ลั่นแล้วนะแม่
ไม่มีเสียงดังไม่ลั่นไม่ลั่นไม่ลั่นแบบ
เห็นว่าตอนนี้ก็คือเดิน
เดินไปนู่นบ้านคนนู้นคนนี้ได้แล้ว
เล่าเลยแบบ
ไปไกลได้แล้ว
<laughs> ไปหาเลาะได้แล้วใช่ไหมแม่ <laughs> ไม่มีใช้ไม่ใช้ไม้เท้าแล้วเนาะที่ไปเนี่ย
จะไปหาเลาะคุยได้แล้ว ไม่เท่าไม่เห็นเลยไม่รู้อยู่ตรงไหนหา
<laughs> ทิ้งแล้วใช่ไหมแม่
เดินไปได้
ดีใจไหมแม่
ดีใจ
เออ
เมื่อก่อนจักรยานแม่ก็ขี่ไม่ได้มันพับขาไม่ได้มันเหยียด
อ๋อมันเหยียดออกไม่ได้เลยเนาะแม่
อย่างเดียว พอถึงเวลาเราจะหมุนพับไม่ได้
ค่ะ
ขาพับไม่ได้
ค่ะ ค่ะครับ
ลองโอดลองโอยเลยโอ้ยเดี๋ยวนี้ขี่ไปนู่น
โอ้
ในตำบลได้เลย
ปั่นจักรยานไปในตำบลได้นะ
ไปได้เลย
แม่เป็นแบบนี้มากี่ปีเนี่ยกว่าจะมาเจอดีบูนเนี่ย
ประมาณสัก3 ปี 4 ปีที่เป็นหนักๆใช่
3 ปี 4 ปีเลยเหรอแม่นะคะ แม่หมดเงินเยอะไหมกับการซื้อหลากหลายยี่ห้อมาทานเนี่ย
โอ้หลายคงจะหลายหมื่นเลยลูกถ้านับเป็นเงิน
หลายหมื่นนะ
กล่องของเคอรี่มาส่งกล่องเล็กๆกล่องใส่ยาถามจะลูก
ปวดสะโพก นะครับเดิน ก็ไม่ไหวต้องหลังหงอ ใช้ไม้ค้ำยัน
อืม
ต้องเดินใช้ไม้ค้ำยันด้วยครับผม
ครับผม
ก็เป็นมาอยู่หลายหลายวัน ครับ
แล้วตอนนอนเป็นยังไงบ้างครับตอนที่นอน
ตอนนอนก็ ทีแรกนอนไม่ได้เลย
นอนได้ไหม อืมก็คือหลังแตะพื้นนี่เป็นเรื่องเลย
นอนไม่หลับเป็นอาทิตย์ตั้งเป็นเรื่องเลยครับปวด ครับ
มันตึงมันรั้งไปทั้งหมดเลย
มันตึงใช่
แล้วก็คือออกไปทำงานได้ไหม
แล้วก็ ไม่ได้ครับ
ต้องนอน
ต้อง <laughs> นั่งนอนไม่ได้ต้องนั่งอย่างเดียวครับนั่งอย่างเดียวเลย
อ๋อต้องนั่ งหลับเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
นั่งหลับเลยครับผม
อ๋อถึงขั้นนั้นเลยลูกๆเห็นแล้วก็
ใช่
เนาะเขาก็สงสารเพราะว่าเรา
ครับผม สงสาร
เพราะว่า
อืม
เรานอนไม่ได้เลยคือหลังแตะพื้นไม่ได้เลย
ใช่ ไม่ได้เลยครับผม
ทำงานได้ปกติเลยเหรอครับหรือว่ายังไง
ทำงานได้ปกติแล้ว
อ๋อ ไปเลี้ยงวัวสบาย
ไปเลี้ยงวัว
ตัดหญ้าเกี่ยวหญ้า
ครับ ตัดหญ้าโม่หญ้า
เห็นแม่ เห็นลูกๆบอกว่ามีไปตัดหญ้าอะไรมาให้วัวนะครับทุกวันพ่อต้องทำแบบนี้
ครับทุกวันตอนเช้า
นะครับแล้วช่วงที่เราไม่สบายใครๆมาทำแทน
ให้ลูกทำแทนให้ลูกทำแทนเออผมมีลูกอีกคนให้ลูกทำแทน
ต้องเป็นคุณแม่ อ๋อ ครับ
ครับผมก็ไปด้วยเออไปนั่งดูมั่ง
ไปนั่งดูเพราะว่าเราไปไม่ได้เนาะ
ช่วยตัดมั่ง ครับทำไม่ไหว
นะครับ
โอ้ยปวดนอนไม่ได้เลย เดินไม่ได้เลยนอนเป็นเดือนนะ ครับ
ปวดตั้งแต่ช่วงไหนถึงช่วงไหนครับพ่อ
ช่วงสะโพกลงไปตีนนะขาลงไป ครับ
มันร้าวมันตึงไปทั้งหมดเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ เท้าไม่ได้เลยแตะพื้นไม่ได้ตีนแตะพื้นไม่ได้
ย่ำลงไม่ได้เลย
ย่ำลงไม่ได้ต้องนอนกลิ้งเลย
เข้าห้องน้ำเป็นยังไงครับ
โอ้ยต้องประคองพระไปโอ้ยกว่าจะไปถึงเก้าอี้ใช่เก้าอี้ดันไป
ก็คือการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็คือ ลำบากเลย
ครับ
นะครับ ไปนู่นมานี่เคยอาบน้ำด้วยตนเองก็ลำบาก
ลำบากเลย
ลำบากไปหมดเลย
ยืนก็ไม่ได้ยืนขาเดียว
อย่าว่าไปไล่ไปสวนเลย
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ก็จากอาการที่คุณพ่อเป็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นใช่ไหมครับพ่อ
ครับครับ
คุณหมอเห็นบอกว่ามีคุณหมอนัดผ่า
ใบนัดด้วยมีใบนัดผ่าด้วย
มีใบนัดมายืนยันด้วย
ครับอยู่ในรถ
<laughs> อ๋อ ตอนแรกสั่งมากี่กล่องครับพ่อ
กล่องเดียวลองดูก่อน
อ๋อสั่งมากล่องนึง
ครับ
นะครับพอพ่อทานแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างเห็นผลอยู่ที่ซองที่เท่าไหร่พ่อ
ซองประมาณซองที่สี่
ซองที่สี่ก็เริ่มเห็นผลแล้ว
ครับครับ
เรารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ครับ ค่อยขยับขาก้าวเดินได้นะจากเดินไม่ได้ค่อยลุกไปเอ้าเข้าห้องน้ำได้แล้ว
เราก็เริ่มแปลกใจแล้วว่าเอ๊ะ
แปลกใจเอ๊ะใช่ตัวยาตัวนี้ไหม
แต่เราไม่ได้ทานอย่างอื่นเลยใช่ไหมครับ
เคยยาทุกอย่างก็เคยทานหลายอย่างอยู่
อ๋อทานมาหลายอย่าง
ไม่หายไม่ลุกไม่ขึ้นเลยละ
ยาอะไรมันจะผลิตภัณฑ์มันจะดีขนาดนั้น
เออ
พอทานมานี่ก็หมดเป็นแสนแล้วนะกินมาทุกอย่างอ่ะ
กินมาทุกอย่าง
กินมาทุกอย่างแนะนำใครแนะนำไปไหนว่าดีก็ไปบีบไปนวดไปฉีดยาไป
จ้ะ
กายภาพบำบัดก็ไปอู้ทำทุกอย่าง
เออ
มันก็ทุเลามันก็หายหายแล้วก็เป็นต่ออย่างเงี้ย
เออเหมือนจะดีขึ้นแต่ก็
หายแล้วก็เป็นเหมือน ก็เป็นอีกก็เป็นอีกเหมือนเดิมก็เป็นจนขานี่มันผลสุดท้ายในขานี่มัน
กลับมาเป็นอีกเหมือนเดิม จ้ะ
คล้ายๆมันปวดจนจะเดินไม่ได้ไงมันล้าวแล้วขับรถจะไม่ได้แล้วคือมันไม่มีความรู้สึกแล้วจะเหยียบคันเร่งกับอะไรเงี้ยเพราะขาซ้ายนี่ไอ้ขาขวาเนี่ยต้องเหยียบคันเร่งใช่ไหม
อืม จ้ะ
คันเร่ง
แล้วมันมาเป็นฝั่งขวา
คันเร่ง ฝั่งขวาแล้วก็จะไม่มีความรู้สึกเอ๊ะกูเหยียบไปแรงเท่าไหร่รถวิ่งเท่าไหร่
ตัว
<laughs> มันช้าแล้ว
โอ้อันตรายอันตรายมากเลยเนี่ย
บางทีเหยียบไปหุ้ย100 กว่าเลยนี่ขามันจะ ยกไม่ค่อยขึ้นมันชา
อืมถือว่าใช้ชีวิตได้ยากลำบากเนาะเพราะตอนที่เป็นเนี่ย
โอ้โห
นะคะ
เรียกว่าสุดๆเลยยังนึกว่าชีวิตเราเนี่ยอยากหาเงินยังอยากสบายใจว่าหาเงินได้ตัวเองไม่อยากจะให้นอนแล้วให้ลูกมาเลี้ยง
อืม ยังไม่อยากเป็นภาระลูกเนาะ
ใช่ใช่ไม่ได้ไปไหนไม่ได้มีเงินก็กองอยู่นั้นที่ไปซื้อขนมกินยังไม่ได้เดินไม่ได้
นะพ่อ ใช่ ใช่พ่อก็ไปไม่ได้นะพ่อเนาะ
<laughs> ไปไม่ได้
ไม่ต้องไปรอลูกหลานแล้วก็ซื้อเองค่ะ
ซื้อเองไปเองเดินเองขับรถไปเอง
รักษาเองค่ะ พ่อช่วยบอกกับ ท่านผู้ชมนิดนึงเพราะว่าบางคนที่เขาดูเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าพ่อโดนจ้างมาเป็นหน้าม้าอย่างเงี้ย
โอ้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ต้องมาจ้างพ่อเลย
จ้า
ไม่ต้องมาจ้างพ่อหาเองกินเองอยู่ทุกมาเลี้ยงตัวเองเนี่ยเป็นอย่างนี้คือลองเองกินเองหายเอง
จ้า
ไม่มีใครมาจ้างก็จะมาจ้างเพื่ออะไร
อ่า จ้าแล้วพ่อก็เป็นพ่อค้าเหมือนกันนะคะ
ก็พ่อค้าเหมือนกัน
จ้า ก็คือมีสัจจะอยู่แล้วนะคะพ่อไม่ได้นั่นละ
ใช่ ถ้าใครเป็นนะอยากลองไม่ต้องมาแขลองแค่กล่องหรือสองกล่องก็เดี๋ยวก็รู้ผลพอรู้ผลแล้วก็กินแล้วเราพิจารณาสิว่าจากสมมติว่าเราปวดเนี่ยทั้งวันเนี่ยกินไปกล่องสองกล่องแล้วเนี่ย
ใช่
มันดีขึ้นไหมถ้ามันดีเราก็ค่อยๆขยับไปทีสองกล่องสามกล่องถ้ามันดีขึ้นเราค่อยเชื่อไม่ใช่พูดปั๊บแล้วมาเชื่อ
ใช่ ใช่
ไม่ต้องพันนี้เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองอย่าไปฟังคนอื่น
อ่า ค่ะ ใช่
ใช่ฟังเขาพูดอย่างฟังพ่อพูดเนี่ย พ่อพูดแต่อย่าเชื่อขอให้พิสูจน์
จ้ะ อ่า
มันก็ มันมีความภูมิใจที่เราหายอะเนาะ
จ้ะ
เราก็ดีใจว่าไม่ต้องให้ลูกมาคอยนกหุงข้าวหุงปลาส่งให้กินและเดินกินเองได้อย่างเงี้ย
จ้ะ ใช่ค่ะ
มันดีขึ้นมากเลย
อืมค่ะ
เลยที่เราเป็นมารักษามาจนเราเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยท้อแล้วว่า
ค่ะ
ทำไมเป็นอย่างนี้
คือ เคยนอนโรงพยาบาลเพราะกระดูกทับเส้นนี้แล้วเหรอพ่อ
มันเป็น เดี๋ยวไปมาสองเที่ยวสามเที่ยวเอกชนทั้งหมดแล้วเข้าเอกชนหนูคิดดูสิ
โอ้พ่อ
เท่าไหร่
บานเลยแล้วอะถ้าพ่อนอนเอกชนนี่มันหลักหลายหมื่นนะเนี่ย
เอกชนนะแล้วไม่มีบัตรอะไรทั้งหมดรักษาเงินสดหมด
ค่ะ อ่า
คิดดูอะ
เขาจะให้พ่อผ่าไหมหรือว่ายังไงเขาบอกว่าไง
เพิ่งผ่าไม่ยอมผ่า
เขาจะให้ผ่าแต่ไม่ยอม
ไม่ยอม
ทำไมพ่อไม่กล้าผ่าพ่อกลัวว่ายังไง
ไม่ใช่กลัวว่ายังไงล่ะ
กลัวมันจะไม่เหมือนเดิมหรือว่ายังไง
ไม่เหมือนเดิมคือว่าต้องรักษาต้องมีวิธีรักษา
ใช่
ถ้าคิดว่าต้องมีวิธีรักษาเป็นได้มันต้องมีวิธีแต่ว่าจะเจอเวลาไหนตอนไหน
จ้ะ จ้ะ
วิธีรักษา
อ่า
ต้องมาเจอนี่แหละไอ้ดีบูนนี่แหละ
อ่าจ้ะ
ถึงได้ลองมาดูที่ไอ้หามรักษามาเยอะแล้วหมดมาเยอะแล้ว
<laughs>
เป็นแสน
ใครจะไปกล้าจ้าง แล้วใครจะไปกล้ารับจ้าง เรากินเรารู้ตัวเราว่ายาเขาดีเราก็ว่าดี
จ้ะ
ไม่ดีเราก็จะไปโฆษณาให้เขาทำไมอ่ะ อันนี้ดีเรากินด้วยตัวเราเองดีเราก็ว่าดี
ใช่ จ้ะไหม
คุ้มค่ะ ถามว่าแพงไหมไม่แพง
เออ
อาการที่หอบขาขึ้นรถเบา ลืมตัว อ้าวหายได้โดยปริยาย แผงที่สองรู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะ
เออ
ผู้ใดบ่เคยลองก็ลองซะ บ่ฮักชีวิตเจ้าของสิบ่ฮักก็ไปเรายาปลาปิ้งเลขเลิกเขายังซื้อได้อ่ะแค่นี้ไปยังเขาจะซื้อกินบ่ได้ มาฮักชีวิตเจ้าของมันไผสิฮักลูกหลานก็บ่ฮักเด้ ยกเงินเจ้าของซื้อเลยค่ะบ่ต้องเสียดายเงิน เขาซื้ออย่างอื่นเมื่อไรก็นั่น มาซื้อดีบูนนี่ กินแล้วก็บ่มีอันตรายอหย่างกินเราก็ดี บัดนี้ก็กินอีกกินอีกก็หาย หายเลยเดี๋ยวนี้
เทเลยค่ะพ่อ ผงสีเหลืองๆนะคะเนี่ยเป็นเซลล์วิตามินแล้วก็เป็นสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ 100% นะคะไม่มีส่วนผสมของยาปฏิชีวนะหรือว่าสารเสพติดลอยไม่มีผลข้างเคียงกับผู้สูงวัยนะคะ ค่ะพอชงทานให้ดูเลย น้ำครึ่งแก้วแค่นี้เอานะคะเรากะได้นะคะแก้วเล็กแก้วใหญ่ก็คือกะเอาประมาณได้ประมาณสัก2 นิ้วมือนะคะน้ำน้อยหน่อยก็คือจะรสชาติดีนะคะละลายทีนี้ น้ำเปล่าธรรมดาครึ่งแก้วทานหลังอาหารเช้าวันละซองแค่นั้นเองค่ะ นะคะดื่มได้เลยค่ะพ่อ
<laughs> ถึงมันแซ่บมันแล้ว
น่า <laughs> แซ่บพอบอกแซ่บนะคะ ไม่ขมเพราะ พ่อบอกรสชาติหน่อยเป็นยังไง
กินง่ายครับ
ไม่ขม
บ่เฟียนบ่หยังกินง่าย
บ่ขมไม่เฟื่อนไม่ฝาดนะคะไม่คาวเนาะ
ครับ บ่ครับมีแต่
ไม่มีรส
หวานน้อยๆ
หวานน้อยๆนะคะ
คือเกลือแร่
ออกทำนองน้ำเกลือแร่นะคะถ้าทานเกลือแร่ได้ก็ทานยาตัวนี้ได้เพราะว่าตัวนี้จะอ่อนกว่าเกลือแร่เยอะค่ะแต่ออกทำนองเดียวกันนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะน้ำเปล่าธรรมดาครึ่งแก้วหลังอาหารเช้าวันละซองรอบเดียวเวลาเดียวแค่นั้นนะคะเขาจะบำรุงในเรื่องของกระดูกข้อต่อเส้นเอ็นแล้วก็น้ำในไขข้อนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้พรขอตัวไปก่อนขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ก็สลังนี่นะเนาะมันแข็งเนี่ยยังเป็นกอนอยู่เลยเนี่ย
ยังคดอยู่ใช่ไหมแม่
ยังคดอยู่เลยเนี่ยแต่ก็ไปหายาหาอะไรในกินจนกินจนหมดที่หลานยุงเทมาส่งมาทีละหมื่น 20,000 30,000เนี่ย
เขาส่งยาหลายยี่ห้อมาให้
ส่ง ไม่ใช่ส่งยาส่งเงินให้มารักษา
อ๋อเขาส่งเงินมาให้รักษา
แต่ก็กินอย่างนั้นก็ไม่หาย
แม่ไปกินยาอะไร
นอน กินทุกอย่างเลยอยาก กิน
อ๋อ
จะบอกชื่อบริษัทเขาเลยเนาะ
ไม่ต้องแม่ ไม่หลายยี่ห้อว่างั้นหมดเงินไปหลายยี่ห้อได้รักษาหมอที่กับคุณหมอโรงพยาบาลไหม
หลายยี่ห้อ รักษาไปทีละ1,000 8,000 7,000เขาก็ส่งมาให้ตลอด
แสดงว่าไปหาหมอโรงพยาบาลเอกชนด้วย
ไปเอกชนไปหมอโรงพยาบาลไปโอ้ไปทั่วเลย
เยอะเลยใช่ไหม คลินิกก็ไป
ไปหมดเนี่ยตามถึงโน่นอ่ะไอเชียงใหม่เชียงรายไปหมดแหละ
เขาว่าที่ไหนดีแม่ตามเลยใช่ไหม
ตามหมดเลยแต่มันก็ไปไม่ได้มันไปมันนอนมันต้องนอนอย่างเดียวอ่ะ
ใครพาแม่ไป ลูก
ลูกชายมั่ง
คุณพี่คนเมื่อกี้ผู้ชายนะแม่
ลูกชาย
อ๋อพาเที่ยวหารักษาแต่ว่า หลานสาวที่อยู่ที่กรุงเทพส่งตังมาให้ นะคะ
หลานชาย
เอาหลานชายที่กรุงเทพส่งตังมาให้รักษาทีละหลายหมื่นเลยใช่ไหมแม่เดือนหนึ่ง
จ้ะ โอ้เป็นแสนก็ให้
โอ้ย
แต่ว่าเขา จนเขาจะไม่นานแต่ก็ไม่ใช่ มันหลานทั้งผัวนะหลานทั้งสามีแต่นี่ก็เลยเขาตายแล้วก็ยังเขาก็ยังส่งมารักษาให้เนี่ย
จ้ะ จ้ะ อ๋อ
เขาว่าจะผ่าตัดก็ปานนี้แล้วจะผ่าตัดได้ยังไงล่ะ
แม่ ยังไม่ทำไมแม่ไม่กล้าผ่าตัด
กลัวจะเดินไม่ได้
กลัวมันไม่เหมือนเดิม
แก่แล้ว
ใช่ไหม
ก็เห็นเขามาทีไรก็หลังโค้งหลังคดนั่นเลยตัดสินใจก็ไม่รักษาแล้วนอนอย่างเดียวแล้ว
เขา ก็เลยตัดสินใจนอนเลย
หลังแข็ง ก็มาดูเนี่ยลูกชายมันให้ดูสองหนสามหนแล้วเนี่ย
ก่อนจะตัดสินใจได้ใช่ไหม
แต่นี้ก็เอ๊ะก็กินหมดแล้วเนาะทุกอย่างแล้วอะ
เออ เออ
จะมาไอ้แค่1,000หรืออะไรยังไงไม่ใช่ว่าดูถูกเงินนะเนาะแต่มันจะหายหรือเว้ยว่าไงไอ้ 3,000 4,000กินแล้ว
ไม่มั่นใจ จ้ะ แพงกว่านี้แม่ก็ซื้อมาแล้วใช่ไหม สารพัดแล้ว
สารพัดหมดแล้ว
มันไม่ได้เห็นผลอะไรเลย
หมดแล้วขวดน้อยๆแค่นี้300 400ก็กินเนี่ย
เออ
จะเข้าแต่อย่าหนักก็มันก็ไม่หายก็นอนแข็งแล้วก็มันขอโทษนะมันก็ชาเนี่ยชาเนี่ยชาเนี่ย
อืม จ้ะแม่พูดเลยแม่มันเลย ชาไปมือไปเท้านะคะ
ชา ชาเนี่ย
ปกติก็คือนอนอยู่นี่ใช่ไหมแต่แค่นี้ใช่ไหม
ชา นอนนี่แหละนอนอยู่นี่เราไม่ไปไหนได้เลยแล้วก็สามีก็ตายด้วยก็
<laughs> คือไปไม่ได้ อ๋อ
นอนอยู่อย่างเดียว
อ๋อค่ะ
แต่นี้ก็ พูดง่ายๆก็เราก็หาใหม่เลยก็มันไปไม่ได้แล้วมันหุงข้าวก็หุงไม่ได้อย่างเงี้ย
จ้ะ เออทำมาหาทำกิจวัตรประจำวันก็ไม่ได้
ไม่ได้อะไรเลย
ทำกินเองก็ไม่ได้
ไม่ได้
นะคะ
ก็ตักน้ำใส่
เออ
ปากก็ยังไม่ได้อย่างหลังแข็ง
อ๋อ อ๋อ
ขานี่โค้งไม่ได้เลยนะขัดสมาธิไม่ได้เมื่อกี้นี่สองกล่องนี้กล่องแรกเขาชัวเอ๊ะ หนูว่าไงมันดีว่างมันตอน
เริ่มเห็นผล เออ
แล้วก็เงินเดือนออกก็บอก เอาให้แม่มันตะกล่องพี่ว่างั้น
เออเพิ่มอีกสักกล่องสิแม่
อีตอนนี้มันเดินได้ไปทำงานเกี่ยวข้าวได้เนี่ยเกี่ยวมาตะกี้เนี่ยนะข้าวอ่ะ
โอ้ สุดยอดเลยนะคะก็คือสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติเนาะแม่
ก็ว่ามันจะหายแล้วมันดีใจด้วยเลยเนี่ย
ดีใจ ดีใจใช่ไหมแม่นะคะ
ใช่ ทีนี้ก็
ถ้าไม่ได้เจอดีบูนคงจะนอนอยู่นี่แหละเนาะ
โอ้ยอะไรที่ว่าดีเนี่ยไปหมดเลยสุพรรณสุพรรณนี่ขีดมาหมดรอบ
อืม อ๋อ
ประเทศไทยเลยขีดจนกดไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้จนเป็นดานแข็งใช่ไหม
เนี่ยดูที่เนี่ยเห็นไหม
มันเป็นดานแม่รอยเข็ม
เข็มหมดเลย
เออฉีดก็แล้วนวดเคยไหมคะ
อาทิตย์นึงอ่ะอาทิตย์นึง3-4 เข็ม3-4 เข็ม3-4 เข็ม
รอบละกี่บาท
รอบละ220 280 180แล้วแต่
แต่แล้วกี่วันไปฉีดแม่
โอ้โหอาทิตย์นึง3 หนนะ
อาทิตย์หนึ่ง3 หนนะคะ
อาทิตย์นึง3 หน